หารเสริมไหมมันจะบ่ขิวเนาะน้องอาจารย์ กินเข้าไปนี่กินแล้ว อยากกินอีก <laughs> พี่น้องลองมึงเดี๋ยว
จังไหนกันนะกินเราไปจังไหนกัน
ขออนุญาตบัตรครับเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
กินแล้วขึ้น
เดี๋ยวจะเอา
กินแล้วขึ้นครับกินแล้วขึ้น
โอ้ เออเดี๋ยวขอปองหนึ่งเดี๋ยวไปให้ปู
ครับ
อ่ะจัดไป นี่ลองดูครับ เครื่องดื่มม้าแดงพลัดอีกต่างหากครับนี่ พลัดม้าแดง มันเป็นรสชาติ
แซ่บการันตีนะครับเพราะว่า
แม่นี่เดียวเย็นๆไหมมันไม่ได้กินเย็นไหม มันจะบ่มีรสชาติฉิวแต่รสชาติของเครื่องดื่ม ก็โทนที่อร่อย
เห็นนี่พอกินหลากะยางน้ำแล้วล่ะค่ะ <laughs> พี่จะแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
เขาบอกว่าผู้ดูแลผลิตภัณฑ์เขาบอกว่า กินเข้าไปแล้วมันไม่กระตุ้นหัวใจนะครับมันเฮ็ดให้ร่าเริงแจ่มใสตลอด
ค่ะพ่อ คือทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่านะคะพี่น้องค่ะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ
โอ้ อ้าว
เอ้า เสี่ยอ๊อกกลับมาพี่น้องคะ
เอาขยะมาไว้
กระป๋องที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้กระป๋อง แรกครับ
เอาแมนบอกระป๋องแรก
กระป๋องแรกนี่พึ่งนี่ครับ ที่ใหม่พี่น้องเบิ้งตัวๆเลยครับ
ค่ะ พี่น้อง800ท่านค่ะตอนนี้นะคะ
กว่าไข่สปอนเซอร์ กินหอม หอมกลิ่นสตรอเบอรี่
หอมกินสตรอเบอรี่
แม่นครับ
เขามีจำกัดไหมคะว่าห้ามกินเกินกี่กระป๋องคะ
ห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด
2 ขวด
แม่นเพราะว่ามันมี เดี๋ยวพี่น้องจะเพิ่นฉีดแถลงให้พี่น้องเบิ้ง
ค่ะ
พี่น้องรอชมเด้อ แต่ขนาดที่ว่าแซ่บอีหลี โอ้ เอาไปบูธน้ำงานเนาะ
ค่ะ
ตั้งบูธน้ำงานมานี่สุดยอดเลยพี่น้อง
แต่ว่าแบบกระป๋องนี่เพิ่นส่งต่างๆนอกเลยค่ะ
ฮะ
แบบกระป๋องนี่คือส่งออกนอกนะคะ
เนี่ย
ในไทยไม่มีนะคะแบบกระป๋องนี่เฮาได้กินก่อนได้ค่ะนี่
โอ้ในไทยไม่มี อ๋อแสดงว่าเสียว่าเตบ
แม่นพ่อแม่ผู้ใดมานี่คือเปิดวงนี้ได้ซิมก่อนได้ค่ะในรูปแบบกระป๋องนะคะ
ในร่างเลยตัวนี้
ห้ามพลาดเลยนะคะ 4-5 ตุลานี้นะคะม้าแดง
ม้าแดง สุดยอดดีพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องรอเพิ่นนั่นแถลงเด้อพี่น้องนะครับ
ค่ะฟังข่าวดีพร้อมๆกันเนาะค่ะขอบคุณพี่เสี่ยอ๊อกนะคะโอ้มากินให้เบิ่งคักเบิ่งเมียแท้พี่น้องค่ะ
จังดีเลย
นะนั่นเด้ พี่อุเทนนะคะกำลังคุยงานกับพ่อค่ะพี่อุเทนบ่ได้ไปไสดอกค่ะพี่น้องคันบ่เห็นหน้าค่าตาทางไลฟ์สดก็อยู่นำกันนี่แหละค่ะคือจังบ่รถเมล์หรือหลายๆคนค่ะก็คือต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะฝากตอนพี่น้องค่ะเป็นกำลังแรงใจให้กันฮักแพงกันบ่ถิ่มบ่ปาเป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อพี่บ่าวอำนาจสวัสดีค่ะ หน้าเวทีค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีค่ะ พี่ๆอาจารย์นักดนตรีส่วนหนึ่งเพิ่นก็ อยู่บนเวทีนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ กำลังเตรียม standby รอบ check sound พอดีค่ะพี่น้องอยู่นำกันเด้อค่ะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์นะคะ รอบ check sound นะคะ ศิลปินมาครบบ่ครับ ศิลปินมาครบไหมครับ ในส่วนนี้น้องอุ้มก็ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า หลังจากที่ได้เฮ็ดงานก็คือเป็นการแบ่งงานคนละหน้าที่ไปแล้วนะคะน้องอุ้มก็ ไม่ทราบในส่วนนี้นะคะ ในส่วนของศิลปินนักร้องนักแสดงจะเป็นน้อง โม น้องเมย์นะคะ อันนี้ต้องขออภัยหลายๆเด้อน้องอุ้มตอบบ่ได้อีหลีค่ะ ช่วงนี้น้องอุ้มก็ โอ้ลุยงานเบื้องหลังนะคะ บ่ว่าสิเป็นโปสเตอร์หรือว่าเป็นคลิปการสต็อกคลิปนะคะ แล้วก็การตัดต่อนะคะ ช่วงนี้ก็ วุ่นๆอยู่กับ หลังบ้านนะคะ ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนะคะจะในกับฝากตอนพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พาพี่น้องรอฟัง sound check นำกัน พี่อาจารย์นักดนตรี ม้าแดงมีขายที่ไหนครับป๊าว่าเพิ่นบอกว่าจิฟฟี่ทุกสาขาค่ะ แต่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นขวดนะคะ เป็นขวดนะคะ พนาน้อยนิโนก็มาแล้ว บอสนิโนก็เป็นตาลี่โตนค่ะพี่น้อง ทั้งทำดนตรีนะคะ หลายเพลงด้วยนะคะ เพลงโชว์ใหญ่ๆนะคะบ่ว่าสิเป็น บูชาพ่อแม่เพลง ลำเพลินสามยุค น้องก็เรียบเรียงดนตรีใหม่นะคะ โอ้บ่ได้หลับได้นอนค่ะลางเทื่อเห็นซ้อมอยู่กับ เทิงซ้อมเทิงหลับในไปในโตนะคะ บอสนิโน่ของเรานะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะคะพี่น้องเป็นกำลังใจนำเด้อนะคะ ครับ พลังใจจากพี่น้อง FC พ่อๆแม่ๆผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ค่ะ เมื่อกี้น้องเพลงพินนะคะ
อีกตัว
เมื่อกี้น้องเพลงพินค่ะ แต่ว่าอยู่หลังกล้องนะคะบ่ได้ทันได้กลับกล้องค่ะ ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่ในตอนนี้เดี๋ยวเรารอฟังในไลฟ์พร้อมกันเนาะพี่น้องค่ะ มีคำถามเดี๋ยวไปถามในไลฟ์เลยเด้อค่ะจั่งสิได้คำตอบชัดเจนนะคะ ใครคะมือ mix วันนี้เป็นออโดนค่ะนี่เด้พี่น้องค่ะ เห็นกำลังเศร้าออโดนค่ะเพิ่นกำลังเช็ค นี่ตอนนี้อยู่ในมุมของ พี่ๆนักดนตรีแล้วนะคะ
ผู้ถ่ายตัว
น้องเพลงพิน เพลงพิน ฮัลโหลว้ายสวยจังเลย สวัสดีค่ะ เมื่อกี้น้องวิ่งมาทักทายแล้วเด้อพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ่ได้แพนกล่องไปนี่ สวัสดีค่ะ สวยมากเลย หนูแต่งหน้าอยู่ตรงไหนคะ แต่งหน้าอยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ใต้เวทีเลย โอเค
รอน้ำแข็ง
สู้ๆนะคะมื้อนี้สิมาในโชว์แบบใดรูปแบบใดพี่น้องรอติดตามในไลฟ์สดได้เลยค่ะ
แม่ค่ะรอติดตามในไลฟ์สดด้วยค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจเขียนคิ้วทรงนี้แต่ว่ามันได้อ่ะ
สวยนะ ดูแบบสายฝอขึ้นไหมสวยสวยคนสวยเขียนยังไงก็สวย
ใช่ไหม ฝากติดตามด้วยนะคะพ่อพี่น้องค่ะเมื่อนี้ก็ ตื่นเต้นอ่ะมันเหมือนโชว์จริงอยู่นะ
นี่พี่น้องว่าน้องเพลงน่ารักเสียงดีเอาน้องเพลงทักทายพี่น้องหน่อยค่ะอันนี้ช่องของผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดอีหลากลับกล่องเด้อแตะกับกล้องเลยค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะ
ทางนี้ถ่ายคลิปพร้อมค่ะทั้งถ่ายคลิปทั้งไลฟ์
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ไฟหนาเวทีหลายหลาย
จากช่องพ่อนะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ช่องพ่อ เทิงถ่ายคลิปเทิงไลฟ์สด
น้องเพลงดื่มม้าแดงม้าแดงคืออะไรอ่ะ
เป็นเครื่องดื่มของสปอนเซอร์เราค่ะยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังเลยค่ะ
แจ้งมาเซอร์ไผ่หลายคนไก่ท่านในหูด้วยค่ะศิลปินหลายท่านก็ยังไม่รู้นะคะ
น้องเพลงสวยน่ารักมากๆของค่ะสวัสดีพี่บีด้วยค่ะ มีกลุ่มปิดบอกไออุ้มสวย
กลุ่มเปิดค่ะวันนี้กลุ่มเปิดเลยนะคะกลุ่มเปิดเลยค่ะ
วันนี้กลุ่มเปิดค่ะ วันนี้เจอกันกลุ่มเปิดนะคะไม่ใช่กลุ่มปิด
แมน
ค่ะอันนี้เหลือแค่จะไปทำผม
พี่น้องรอชมรอเชียร์ได้เลยค่ะ
สวยน้องเพลงขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมมาดูนะคะ
วันนี้
กลุ่มเปิดใช่ค่ะ
มีช่วงร้องคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีช่วงร้องคอนเสิร์ตแล้ว
ว้าว
ก็จะได้เต้นเหมือนกันนะคะทุกคนรอดูเลย
หลายบทบาท
สิหาวปันไดมือนี้ใช่ค่ะน้องเพลงเพลงสวยน่ารักมากลูกขอบคุณค่ะ
หลายบทบาทหลายหน้าที่ค่ะพี่น้อง
สู้ๆครับน้องเพลงขอบคุณพี่บีด้วยค่ะ
ขวัญใจเบ้าหน่อยไง
สวยสวยไหมลูกขอบคุณค่ะ
<laughs> จริงๆคิ้วสวยนะ
คิ้วสวยวันนี้น้องเพลงใช่ไหมคะไม่ได้ตั้งใจเลย
ทรงนี้ มันรู้สึกว่ามันทำให้หน้าหนูแบบเฉียวมันเชิดไหมไม่รู้พี่รู้สึกแบบนั้นพี่รู้สึกว่ามันเชิดอ่ะมันสวยมันฟิวสายฝอขึ้นอย่าง <laughs> สวยสวยเข้ากับหน้าน้องทรงนี้นะคะ
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับทุกท่านขอคนละหนึ่งแชร์นะคะน้องเพลงน่ารักของค่ะสวยมากจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีครับน้องเพลงสาวสมเด็จสวัสดีค่ะน่ารักน้องเพลงขอบคุณค่ะ สวยๆน้องเพลงขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะโอ้มีแห้งเต้นแล้วค่ะมื้อนี้
พ่อแม่เขา
น้องเพลงตั้งใจ
กำลังใจดีค่ะส่งกำลังใจดีมากๆเลยนะคะกำลังใจบวก
วงคิววันนี้มาแบบฟุกๆเปิดวงรอมาลัยพวงใหญ่จากพี่บีนะคะน้องเพลงขอบคุณพี่บีมากค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคิดว่าแพรวพราวไว้
ๆสวยเลย พี่น้องค่ะ ทางคลิปฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ
หนูก็คือหลายคนเลยค่ะหนูคือบ่คือเจ้าของมา น่ารักหลาย